โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่ในเกม FIFA ONLINE4 เช่นเคยครับผมก็ เมื่อวานเพิ่งลงคลิปไปนะครับผมวันนี้จะมา จัดแพ็คเงินซะหน่อยครับผมเป็นแพ็ค350 บาทเลยนะครับเมื่อวานจัดแพ็คนี้ไปนะครับผม250 บาทก็ได้มา 8,000M นะประมาณ 8,000M วันนี้ไม่น่าจะได้เล่นกิจกรรมนะเติมวันนี้เดี๋ยวมัน 35,000 ใช่ไหม ไหนวะ มันนี่ไง 35,000 ผมจะซื้ออันนี้นะเพราะว่ามันน้อยดีอันนี้มันเยอะเกินไป เดี๋ยวมาลองดูว่าผมว่าอันนี้จะคุ้มหรือเปล่านะแต่เมื่อวาน 8,000M เนี่ยนะอันนี้จะสู้8อันนี้จะถึง 8,000 หรือเปล่านะ แพงกว่า100 บาทด้วยนะอันนี้250อันนี้350นะมา เรามาจัดกันเลยครับ จัดไป เหลืออยู่ 7,000 ครับ น่าจะเล่นกิจกรรมอยู่ประมาณ10 เหรียญอยู่นะเพราะว่า 5,000 เนี่ยมันคูณ2นะเดี๋ยวลองเข้าดูแป๊บหนึ่งนี่ฮะได้10 เหรียญอยู่แต่เอาไว้ก่อนแล้วกัน วันนี้คลิปนี้ก็มาจัดแพ็คเงินก่อนแล้วกัน350 บาทนี่ลงทุนเลยนะเนี่ย <laughs> เพราะว่าเห็นมันคุ้มดีครับผมก็เลยมาจัดอีกสักหน่อยครับ350 บาทครับดูกันครับผมว่าจะได้กี่ M นะครับ อุ้ยอันนี้ 10,000 M ก็มีนะครับ 7,000 M อันนี้500ถึง 5,000 3 ชิ้น กากสุดก็คือ 50M อันนี้ผมกลัวได้3อันท้ายนี่ นี่คือเกลือมากเลย3อันท้ายเนี่ยไป10 อันครับผม ปั๊บ200เชี่ยลองสุดท้ายเลย200แย่เลย450เพิ่มมาหน่อยโอ้โหอันนี้โคตรแย่เลยครับ ผมว่าอันนี้ไม่น่าคุ้มนะไม่น่าคุ้มเท่า250 บาทนะ จริง จริงเอาตรงๆไอ้เหี้ยเอาตรงๆเฮ้ย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เฮ้ย เชี่ยได้แค่นี้เองเหรอ โอ้โหได้3อันท้ายหมดเลยครับโอ้โห เชี่ย 2,300 โอ้โหไม่คุ้มเลย บอกเลยไม่คุ้มครับ จบเฮเลย 1,200 ได้มา 3,500 โอ้โหสรุปเลยครับ ผมแนะนำเลยครับผมกล่องนี้คุ้มสุดครับ250 บาทคุ้มกว่า350เยอะครับผม โอ้โห350ยังไม่ถึงครึ่งของ250เลยนะครับผม โอ้โหเย็ดเค เอาไงต่อดีครับเติมอีกสัก200ได้ไหมวะเอ้ยได้อยู่นะ เดี๋ยวขอเติมอีกสัก200แล้วกันเอาไม่ให้หมดบัญชีเลยเงินนะโอเคครับผมทุกคนเติมเสร็จเรียบร้อยครับ เชี่ยสรุปวันนี้7เอ้ยวันนี้600เมื่อวาน500เหี้ย 1,100 แล้วนะ ตังกูหมดแล้วคือไม่น่าจะได้เติมแล้วแหละ <laughs> นะครับเหี้ยจัดมา200 บาทครับผม ปั๊บ200 บาทเหลืออีก75เชลหมดพอดีครับมา 25,000 กล่องนี้นะครับผมลองดู ว่าจะได้อีกกี่ M นะครับผมเมื่อกี้ได้มา 3,500 นะ 3,500M มาดูกล่องนี้ครับผม250 บาทจะได้กี่ M ครับ ลุ้นกันครับผมทุกคนเปิดไป10 ชิ้นครับ คอมถึงกับค้างเลยเฮีย 90M มาเลย 200M 500เฮียนี่คุ้มกว่าแล้วนะเนี่ยเฮียดูดิ เฮ้ย คุ้มกว่าเห็นนะ500มา2อันขนาดนี้บอกเลยโหแต่90เกลือมาก503อันแล้ว อุ้ย100ถึง 2,000 เสียรู้เลยเสียรู้เลยเมื่อกี้เสียรู้เลยไปซื้ออันละ350เนี่ย90เชีย90นี่โคตรเกลือเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าจะถึงหรือเปล่า ไป 1,500 ครับ360 400ครับ ปั๊บ100 100M เฮ้ยไม่น่าจะถึงครึ่งนะเนี่ย โอ้โห600เชี่ยวันนี้เกลือว่ะ โอ้ ได้น้อยกว่า 500M ก็ไม่ถือว่าต่างกันมากนะ เหลือกุญแจอยู่นี่หว่าเย็ดเคกุญแจ40กว่าอันอันนี้แล้วกันได้4กล่องนะครับเชี่ยเอ้ยวันนี้โคตรเกลือเลย600 บาทกูได้มาแค่ 6,500M เกลือสัสๆครับผมท่านผู้ชมวันนี้โอ้โหเมื่อวาน250 บาท 8,000M โอ้โห ได้มา 7,000M ครับผมวันนี้600 บาทของเรา โอ้โหเกลือมาก <laughs> โอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมตีบวกนักเตะให้ดูแป๊บนึง เมื่อวานหมดตังค์ไป 2,000M แล้วตีมาร์คออเบตันบวก5ไม่ติดเลย หัวร้อนเลยเมื่อวานเนี่ยผมตีบวกตัวเนี้ย เชี่ยถ้าผมซื้อเอาเพราะมันตัวละ 2,000M อ่ะเมื่อวานผมเลยไม่ซื้อผมเลยซื้อบวก1มาตี ไอ้เหี้ยปรากฏว่าหมดตังค์ไป 2,000 กว่า M นะไม่ติดบวก5เลยบวก5ขึ้นบวก4ได้ประมาณ3ครั้งแล้วบวก5แตกทุกครั้งเลยเหี้ยสัตว์ครับผมโอเคครับผมท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละโอ้โหคลิปโคตรสั้นเลยวันนี้ ไม่น่าถึง8นาทีนะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผมลาครับไปก่อนครับผมวันนี้บ๊ายบายจุ๊บๆฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะผมอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับให้กำลังใจกันด้วย <laughs> ก็เกลือมากครับไปแล้วบ๊ายบาย